กูไม่ขับผีถ้าพี่ว่ากูไม่ขับผีกูไม่ขับถ้าผีมาพี่จะอยู่หรือพี่จะหนีกูไม่กลัวจะมีตายโหงหรือตายหากูไม่กลัว
กลับมาเรื่องของไสยศาสตร์เล่นของเมื่อกี้ที่บอก
อืม
พี่ก็ไปทำรายการ คำผีบอก ก็จะมีคนเห็นผีสองคน มีชื่อพี่อุ๋มอิ๋มกับพี่ออฟอะไรอย่างเงี้ยนะแบบสองคนแล้วพี่เป็นพิธีกรตัวเดินเรื่อง เป็นคนคอนเซ็ปต์คือพี่ต้องถามแทนคนดูตลอดเวลาเหมือนคนพูดมาก เหมือนเราดูรายการอะแล้วเราเฮ้ยมันจริงเหรอวะเห็นตรงไหนยังไงคือให้เราแทนคนดูเลยอะอะไรอย่างเงี้ยแม้พี่จะบอกกับทีมกับโปรดิวเซอร์ว่าเฮ้ยแล้วคนดูเขาจะด่าพี่เพราะว่าพี่อะไปแทรกคนเห็นผีสองคนเขาบอกไม่หรอกมันคือคอนเซ็ปต์ของเรามันคือสิ่งที่
อืม
เราคนดูอยากจะรู้อ่ะก็ถามเลยแล้วเราไม่ได้เป็นรายการที่มาอวย เหมือนมี FC เพื่อจะมาอวยสองคนนี้ตลอดเวลาเห็นหรือไม่เห็นไม่รู้แต่อวยไว้ก่อนไม่ได้เราต้องการให้เห็น ความแตกต่างของรายการที่ไม่เหมือนคนอื่น อันเนี้ยมันคือคอนเซ็ปต์ พอปุ๊บอะเราก็ถ่ายเรื่องนู้นเราก็เห็น จนมีเรื่องหนึ่งที่เขาเขียนมาว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านที่เขาอยู่กันไม่ได้ และคนที่เขียนมาเนี่ยก็อายุประมาณสัก20กว่า23 24
อืม
ในวันนั้นน่ะพอไปถึงปุ๊บเนี่ย เขาแค่บอกโจทย์มาว่าเขาอยู่ไม่ได้เพราะว่าที่เนี่ยผีดุพี่บ้านเนี่ยหลังเนี่ยขายเท่าไหร่ก็ขายไม่ได้แล้วพ่อแม่ก็อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้เลยจนต้องย้ายออกกันหมดเพราะเห็นผีตลอดเวลา
อ๋อ
เห็นผีตลอดเวลาพี่ก็ว่าโอเคและรายการต้องทำตอนกลางคืนด้วยพอ5 โมงเย็นพี่ก็ไปถึงหน้าบ้านเขานึกถึงบ้านหลังเดียวบ้านเดียวที่มีโรงจอดรถ ใช่ไหมพี่ก็แต่งหน้ากันอยู่เป็นหมู่บ้านน่ะก็แต่งหน้าแต่งตากันนิดหน่อยเปลี่ยนเสื้อผ้ากันอยู่ตรงริมถนนในหมู่บ้านมันก็เงียบหมู่บ้านไม่ได้ใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูแบบเป็นแถว รัตนทิเบศ ปุ๊บ น้องที่เป็นเจ้าของเรื่องก็มา กับแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ยกับเป็นเพื่อนด้วยก็ยังมีเพื่อนเขามาด้วยอะไรเงี้ยทีมงานของพี่ประมาณแบบ 8-9 คนอะไรเงี้ยรวมพวกเราด้วยเลยเสร็จสับปุ๊บพอ6 โมงเย็นแต่งหน้าอ่ะบีฟเสร็จ โจทย์ของเราคือเราจะไม่รู้อะไรเลยพี่ใหญ่จะไม่รู้อะไรเลยแม้กระทั่งคนที่เห็นผีสองคนก็จะไม่รู้อะไรเลย
อืม
แล้วเราก็เปิดประตูบ้าน พร้อมกันเข้าไปในบ้าน พอเราก้าวเข้าไปในประตูบ้านปุ๊บ ไอ้ไฟตรงโรงจอดรถอ่ะมันก็ติดขึ้นมา ตึ้ม
โอ้ย อืม
ทุกคนก็ถอยหลังก็มามองแป๊บหนึ่ง แต่พี่ใหญ่อ่ะก็อาใหญ่ก็บอกว่า มันก็เป็นไฟเวลาแดดหมดอ่ะ ไฟอ่ะติดเองอัตโนมัติ
แบบ เออ
เราก็คิด
อ่
อ๋อ
อย่างนั้นไปเราก็ทุกคนก็โอเคไม่มีอะไรไม่มีปัญหา
า
ปุ๊บพอเราเดินเข้าไปกำลังจะเข้าบ้านเราก็ได้ยินเสียงผู้ชายหัวเราะมาจากข้างบ้าน
โอ้ย
ที่เป็นบ้านร้างหลังหนึ่ง
อุ้ย
เนาะ
หัวเราะมาก่อน <laughs> อย่างเงี้ยหัวเราะอย่างเงี้ย
ไม่ชอบเสียงขำเลยอ่ะ
เราก็หันไปมองพร้อมกันปุ๊บ แต่มันคือบ้านร้าง
โอ้โห
พอเสร็จเราก็เข้าไปในบ้าน ตัดรวบรัดตัดตอนดีกว่าพอเสร็จปุ๊บเราก็เข้าไปดูบ้าน ก็เมาส์กันใหญ่เลยปุ๊บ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 คนนี้เห็นผีทางนี้นี่เห็นผีดี พอมาถึงจุดสำคัญขึ้นไปที่ห้องนอนของผู้หญิงคนนี้ พอขึ้นไปปุ๊บ น้องสองคนที่เป็นคนเห็นผีก็พูดกับพี่ว่า เราลงมาก่อนได้ไหม ลงจากห้องเนี้ยลงมาก่อนเป็นบ้านสองชั้นลงมาก่อน ก็ลงมาอยู่สุดตรง ลงบันไดลงมาจากห้องเขาลงบันไดห้องลงมาปุ๊บเป็นบันไดเลยพอบันไดปุ๊บมันจะมีที่พักชานพักอะ ชานพักบันไดอะนึกออกนะถ้าบ้านสองชั้นมันจะมี ปุ๊บพี่ใหญ่ก็บอกว่าเฮ้ย มีอะไรทำไมถึงออกมาก่อน เอานะพี่ใหญ่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แล้วพอเสร็จปุ๊บ พี่ก็ถามออฟ ที่คนเห็นผีว่า เห็นอะไร พี่ ตอนเนี้ย เราบอกตอนเนี้ยอะไรพูดมาเลย ตอนเนี้ยเขาห้อยหัวอยู่บนหัวพี่เหมือนเนินแม่นาคพระโขนง <laughs> อยู่บน
เอ
อ่ะ
อ
หัวพี่ขึ้นเนี่ย
เออ
พี่ก็ขนลุกเหมือนกันนะพี่ก็กลัวเหมือนกันนะ ปุ๊บก็เลยวิ่งวิ่งวิ่งเดินลงมาแบบกึ่งเดินกึ่งวิ่งอ่ะลงมาชั้นล่างแล้วก็มองขึ้นไป ไอ้ตรงที่พักเนี่ยอยู่ไหมยังอยู่พี่เนี่ยเขาคว่ำหัวอยู่ คว่ำแบบเอาหัวผมทิ้งลงมาเหมือนเราเอาเท้าติดฝ้าแล้วมองลงมาอย่างเงี้ย แล้วเราก็ใจดีสู้เสือ เราก็บอกว่า คุยกันดีๆได้ไหม อะไรเงี้ยเราก็บอกผีอ่ะแบบพูดออกไป <laughs> คุยกันดีๆได้ไหมปุ๊บผีมันแล้วเราก็ถามเหมือนคนเห็นผีอ่ะสองคนอ่ะตอนนี้เป็นไงพี่เขากลับเนี่ยเขายืนมาอยู่ตรงหัวบันไดเราแล้วยืนอยู่ปะทะหน้าเราเนี่ย แล้วเราก็บอกแล้วไงอ่ะ แล้วก็คนที่เห็นผีก็บอกพี่ทำไมมีผีสองตัว มีผีสองตัวหน้าตาเหมือนกัน
โอ้ย โอ้ย
เป็นผีผู้หญิงหน้าตาเหมือนกันแต่อีกหน้าหนึ่งเละ
โอ้ย
อีกหน้าหนึ่งอ่ะ เป็นปกติเหมือนใครรู้ไหมเหมือนเจ้าของบ้าน <laughs>
ไม่เคย
เราก็เอะใจทำไมมันมีผีสองตัววะอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกนั่นเอาเงี้ย
โอ้
ขึ้นไปข้างบนห้องเขาอีกทีหนึ่งขึ้นไปห้องเขาอีกทีหนึ่งก็ปิดไฟมืดหมดเลย กล้องเขาก็พยายามแบบถ่ายแต่มันถ่ายแบบ ต้องแบบว่าเร่ง speed อะไรของเขาเนี่ยเป็นอินฟราเรดเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ ปุ๊บ
ค่ะ
เราก็จุดเทียนพี่ก็จุดเทียนขึ้นมาให้เขาจุดเทียน เราก็ถามผีอยู่ไหน นั่งมีสองคนเห็นผีแล้วมีพี่แล้วก็มีเจ้าของเรื่องแล้วก็มีตากล้องสองตัวกล้องสองตัว อยู่ตรงเตียงกับอยู่ตรงอีกมุมหนึ่งอะไรเงี้ย เราก็บอก
ไม่ตกใจ
ผีอยู่ไหน เขาก็ชี้ นี่ไงอยู่ตรงปลายเตียง
โอ้โห
แล้วผีตัวหนึ่งอ่ะนี่ไงยืนอยู่ข้างหลังผู้หญิง
ไม่ชี้ไม่ได้หรือ
แล้ว
อยู่แล้วค่ะ
แล้วชี้ว่าเนี่ยอยู่ข้างหลังผู้หญิงเราบอกผีเนี้ยมันมีพลังงานจริงไหมมันมีพลังงานจริงไหมเราอยากรู้ไงตอนนี้คือเรานีดมากคือแบบอยู่เยอะไงพวกมนุษย์พวกเราอยู่เยอะเราก็อยากไอ้คนเห็นผีอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าทำยังไงก็ได้นะ
อ๋อ
พี่ก็เลยอาใหญ่ก็เลยพูดว่า ถ้ามันมีเป็นพลังงานและผีมีจริง เดียเนี่ยดาวไลท์เนี่ย ทำให้มันติดขึ้นมาดวงหนึ่งให้ดูสิ
โอ้
โอ้โหโอ้ย
ย
ถาม
แรงมาก
แล้วก็ถามว่า
อุ้ย
แล้วเราก็ถามคนในผีว่า ถามว่าสิว่าได้ไหม ผีมันพยักหน้า แล้วพอพยักหน้าปุ๊บเนี่ย ไฟเนี่ยดาวไลท์อ่ะก็สว่างขึ้นมาว้า ทีหนึ่ง
โอ้ my god
<laughs> ทีนี้ก็ทุกคนก็เงียบกันหมดปุ๊บก็นั่งรวมตัวกันก็นั่งคุย อาใหญ่ก็ใจดีสู้เสือไง แต่อยู่ดีก็เราก็พลั้งปากไปเฮ้ยเราก็ตัด off on air อะไรเนี่ยว่าเฮ้ย ทำไมผีมันหน้าเหมือนกัน เราก็ให้คนที่เห็นผีอ่ะ ชี้ ผีมันก็ชี้ ไปเจ้าของเรื่อง
ฮะ
ก็แล้วผีก็พูดกับคนเนี้ยก็สื่อสารมาว่า ก็เนี่ยแหละเขาเป็นคนเอาฉันเข้ามาที่นี่เอง
เฮ้ย
ฮะ อืม
แล้วยังไงต่อ
อ๋อก็เลยหน้าเหมือน
แล้วก็ยังไงต่อปุ๊บผู้หญิงก็พอปุ๊บก็เรื่องของเรื่อง ตัดกหมดไปเลยนะก็คือว่า คนเราเนี่ย รักคนคนหนึ่ง แล้วคนนั้นน่ะจะตีจาก และการที่จะให้เขากลับมาอยู่กับเราได้ก็คืออะไร ถ้าด้วยธรรมชาติไม่ได้ก็ใช้เหนือธรรมชาติก็คือไปหาหมอผีทำน้ำมันพราย
โอ
แล้วเมื่อความรักนั้นน่ะมันอยู่ได้พักเดียว
้
เขาก็จากไปอีก แล้วจะทิ้งไอ้นั่นนั่นเองทิ้งยังไงน้ำมันพราย ก็แค่โยนทิ้ง แต่ผีไม่ได้ไป <laughs> ก็ยังอยู่ที่นี่ เนี่ยแหละ
โอ้
กูไม่ขับพี่ถ้าพี่ว่ากูไม่ขับพี่กูไม่ขับถ้าผีมาพี่จะอยู่หรือพี่จะหนีกูไม่กลัวจะผีตายโหงหรือตายหากูไม่กลัว